ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เรา ชื่นชมกับผลงานของกองบัญชาการตำรวจนครบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยากจะเรียนข้อมูลว่าเป็นกรณีที่ สำนักงานแห่งชาติครับต้องปฏิบัติ ตามนโยบายของรัฐบาล ในการปราบปราม ผู้กระทำผิด ในการลักลอบทั้ง ลำเลียงจำหน่ายนะครับยาเสพติดให้โทษ ให้เห็นผลภายใน 90 วัน ก็ดังจะเห็นได้จากที่ทุกกองบัญชาการครับทุกกองบังคับการกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด ก็มีการเดินหน้าขับเคลื่อน ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้น มาโดยตลอด และผมก็เชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนคงจะ ได้รับทราบผลการปฏิบัติของทุกกองบัญชาการ ไปมากแล้วนะครับ สำหรับ นโยบายที่เราจะต้องปฏิบัติตามเนี่ย ด้วยแนวคิดที่เราคิดว่า เราจะไปมุ่งเน้น ในการ ปราบปรามจับกุม ผู้ค้ารายย่อย ที่ ขายตามชุมชนตำบลหมู่บ้าน นะครับเพื่อ ให้ผู้ค้ารายย่อยเนี่ยหมดสิ้นไป นะครับจะทำให้ supply เนี่ยลดลงนะครับ แต่ก็เราก็ไม่ได้ ละทิ้งหรือว่าไม่เน้นผู้ค้ารายใหญ่ ซึ่งเรามี ข้อมูล แล้วก็มีหน่วยปฏิบัติที่ร่วมบูรณาการกันอยู่แล้วนะครับ ความสำเร็จของกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยกองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาล ได้ ข้อมูล จากการซักถามและขยายผล อันเนื่องมาจากการที่เราเปิดปฏิบัติการ จัดทำข้อมูลแล้วก็ตรวจค้นเป้าหมายซึ่งเป็นผู้ค้ารายย่อยมาตลอด3ครั้ง ที่ผ่านมาเดือนละครั้งนะครับ ในผลงานวันนี้นะครับที่กองบังคับการสืบสวนนครบาลเนี่ยได้ สืบสวนมาเป็นระยะเวลา2เดือนเศษจากการขยายผลและซักถามผู้ค้ารายย่อยที่ได้มา ก็ทำให้ทราบว่า กลุ่มเครือข่าย ครับของในปาร์คไซน้อยนะครับ ซึ่งอยู่ที่นนทบุรีเนี่ย ได้มีพฤติการ เป็นขบวนการเครือข่ายที่นำยาเสพติด เข้ามาพักยา อยู่ที่นนทบุรีที่บางบัวทอง นะครับที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะ จากการเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มในปาร์คไซน้อยเนี่ย ตำรวจสืบนครบาลก็พบว่า จะมีการนำยาเสพติด บางส่วน เข้ามาพักยาที่บางบัวทองนะครับ เพื่อรอเวลาในการลักลอบนำออกไปแพร่ระบาดและจำหน่ายนะ การเฝ้าติดตามดูพฤติการก็พบว่า กลุ่มของใน ปาร์คไซน้อยนะครับ ก็ได้มีการใช้รถจำนวน2คัน คือรถ Honda Freed กับรถเบนซ์ ซึ่งมีการลักลอบนำยาเสพติด จะเข้าไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บางบัวทองนะครับแต่ด้วยพฤติการที่เรามั่นใจว่า กลุ่มในปาร์คและสมุนเนี่ยจะรู้ตัวแล้วว่า ตำรวจติดตามแล้วนะครับเพราะเราติดตามมา2เดือนแล้วนะครับ ทำให้เจ้าที่ตำรวจของกองสืบนครบาลเนี่ยตัดสินใจที่จะเข้าชาร์จและปฏิบัติการ ที่บริเวณถนนสงประภา ในเมื่อคืนนี้เองก็คือเที่ยงคืนเศษๆของวันที่ 29 นะครับ จากการเข้าปฏิบัติการชาร์จรถ Honda Freed ซึ่งมีผู้ต้องหา1คนเนี่ยเป็นคนขับเราพบว่ามียาบ้าอยู่ในรถจำนวน 5.7 ล้านเม็ดเศษๆนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ได้ผล ความสำเร็จ อย่างมาก แต่ในระหว่างที่การเฝ้าติดตามเนี่ย เรามั่นใจครับว่ากลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้เนี่ยมีการติดต่อสื่อสารกันด้วยเครื่องมือสื่อสารแล้วนะครับทำให้รถเบนซ์คันหน้าเนี่ยฉีกตัวและหนีออกเลยนะครับ ซึ่ง ในปาร์คไซน้อยก็อยู่ที่รถเบนซ์ แต่ว่าเป้าหมายเนี่ย ปรากฏว่าจากการติดตามไปเป็นระยะระยะเนี่ยแล้วเรามีทีมปฏิบัติอีกทีมหนึ่ง ซึ่งเฝ้าดูอยู่ที่ บ้านที่มีการซุกซ่อนยาเสพติดเนี่ย ก็พบว่ารถเบนซ์ของนายปาร์คเนี่ยเข้าไปที่บ้านหลังนั้นนะครับ ปรากฏว่าเมื่อรถเบนซ์เข้าไปเนี่ย ก็มีความพยายามที่จะนำยาเสพติดทั้งอยู่ในรถและอยู่ในบ้านขนออกมา ที่จะหลบหนีนะครับแต่ชุดปฏิบัติการของกองบังคับการสืบสวนนครบาลเนี่ย ก็เข้าชาร์จทันที ทำให้นายปาร์คแล้วก็สมุนอีก2คนรวม3คนเนี่ยหลบหนี นะครับหลบหนี แต่ตำรวจนครบาลก็ ติดตาม จนสามารถจับกุมได้อีก2คนนะครับยกเว้นนายปาร์คที่หลบหนีไปได้นะครับเมื่อนำตัวกลับมาที่รถ ก็ตรวจค้นพบ ยาบ้าในรถอีก 500,000 กว่าเม็ดนะครับ แล้วก็ขอเข้าไปตรวจค้นในบ้าน ก็พบอีก3ล้านเม็ดเศษนะครับรวมแล้วทั้งหมดคือประมาณ 9.4 ล้าน เม็ดเศษๆนะครับ ก็ถือว่าเราได้ตัวผู้ต้องหา3คน ยาบ้าอีก เกือบ10 ล้าน เราได้ยึดรถไว้2คัน โทรศัพท์มือถืออีกส่วนหนึ่ง ซึ่งจะต้องสอบสวนแล้วก็ขยายผล ต่อเนื่องไปนะครับเพื่อให้เกิด การเก็บข้อมูลแล้วก็ทลายเครือข่ายนี้ให้สิ้นซากต่อไปซึ่งขณะนี้ทาง ท่านผู้บัญชาการนครบาลท่านรองผู้บัญชาการแล้วก็ผู้การสืบสวนเนี่ย ก็ยังอยู่ระหว่างการ แกะรอยแล้วก็สืบสวนทราบ ให้ได้ ตัวในปาร์คมาให้ได้โดยเร็วนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ต้องชื่นชม ทางตำรวจนครบาลครับที่นำนโยบาย ของสำนักงานแห่งชาติในการจับกลุ่มผู้ค้ารายย่อยและขยายผล จนจากจุดที่เล็กๆได้มาถึงจุดที่ใหญ่ๆนะครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า ด้วยแนวนโยบายที่เราต้องการจะ กวดขันแล้วก็จับกลุ่มพวกผู้ค้ารายย่อยเนี่ยเราต้องการ ตัดระบบวงจรค้าขายในชุมชน โดยใช้มาตรการบังคับใช้กฎหมายแต่สิ่งที่เราจะได้ตามมา จากมุมมองที่เราคิดตั้งแต่ตอนออกนโยบายนี้เนี่ยก็คือว่า เราจะสามารถขยายไปถึงผู้ค้ารายใหญ่ได้ นะครับซึ่งทุกกองบัญชาการแล้วก็ กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ได้ ทำผลงานให้เห็นแล้วว่า สิ่งนี้มันสามารถจะวิเคราะห์แล้วก็ประเมินได้เกิดความเป็นจริงจริงๆนะครับ แล้วก็ผมก็ยังมั่นใจว่านครบาลแล้วก็กองบังคับการปราบปรามยาเสพติดและภาคอื่นเนี่ย ก็ยังคงต้องใช้ข้อมูลที่เกิดจากการขยายผลผู้ค้ารายย่อยอีกหลายรายครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการเก็บข้อมูลแล้วก็ประสานกับกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด แล้วก็หน่วยงานตามพื้นที่ชายแดนที่เราจะต้อง เฝ้าระวังการทะลักเข้ามา เมื่อหลุดลอดเข้ามาก็จับ ผู้ลำเลียงนะครับแต่เรามุ่งเน้นไปที่ รายย่อยที่เราจะ เริ่มจากจุดเล็กๆขึ้นไปหาจุดใหญ่นะครับแต่วันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์อย่างดีว่านี่คือความสำเร็จ อย่างหนึ่งที่ตำรวจ ได้มุ่งมั่นทำงานเพื่อขจัดภัยยาเสพติดให้กับพี่น้องประชาชนครับ ไม่ทราบว่าสื่อมีอะไรจะถามไหมครับ ผมเองก็มาเพราะให้กำลังใจ แล้วก็มารับฟังข้อมูลข้อเท็จจริงจริงๆก็ได้รับรายงานมาตั้งแต่หลังจับกุมแล้วครับแต่เพียงแต่ว่าอยากให้ ผลงาน ในการขยายผลออกมาได้มากที่สุดนะครับแต่วันนี้ก็เหลือแค่เพียงตัวหัวหน้ากระบวนการเท่านั้นที่เรายังตามอยู่นะครับถ้าทลายเครือข่ายนี้ได้ก็จะเป็นอันตัดไปอีกหนึ่งเครือข่ายครับ มีอะไรจะถามไหมครับ เป็นครั้งแรกครับ แต่ว่าผู้ต้องหาทั้ง3คนก็มีประวัติเรื่องยาเสพติดมาทั้งหมดครับ ถ้าเรามองในจำนวนยาเสพติดที่เราจับนะครับกับเครือข่ายเนี่ยต้องยืนยันว่าเป็นรายใหญ่แล้วนะครับเป็นรายใหญ่ แล้วก็เป็นตัวการสำคัญ ที่ถือว่าเป็น ความผิดรุนแรงในเรื่องยาเสพติดครับ ถูกต้องครับถูกต้อง คิดว่าคงไม่ใช่อะครับแต่ว่าเป็นพฤติการที่ รับยามาแล้วก็มาเก็บพักยาไว้ที่นนทบุรีเพื่อจะส่งกระจายนะครับไปยังเครือข่ายของเขาเองในการไปจำหน่ายตามชุมชนต่างๆครับ ครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรก็ขอขอบพระคุณมากนะครับครับก็ขอชื่นชมนครบาลครับแล้วก็ เราตั้งข้อสังเกตอะไรไว้ในเรื่องพฤติการ จากการที่เราจับกลุ่มได้ ทั้งจุดที่พักยา แล้วก็พฤติการของผู้ลำเลียงแล้วก็ผู้ขายได้มากพอสมควรซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะไปวิเคราะห์แล้วก็กำหนดแนวทางในการป้องกันแล้วก็ปราบปรามในวันข้างหน้า ให้ได้ผล เร็ว มากยิ่งขึ้นต่อไปครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ โอเคครับผมจะเกริ่นนิดเดียวนะครับคือเรื่องนี้ผม ในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามครับก็ทราบรายละเอียดและพฤติการแล้วก็มีการสั่งการมาที่นครบาล ในเรื่องของการทั้งการป้องกันและการปราบปรามนะครับ แล้วก็ให้มีการบูรณาการกับส่วนราชการอื่นด้วยที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง คือเราคงจะปล่อยนิ่งดูดายไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อชีวิต ของผู้คนทั่วไป นะครับที่ ดื่มยาดองนะครับ นครบาลก็ได้ปฏิบัติในเรื่องนี้ได้ผลอย่างดีรวมทั้งมีมาตรการ เพิ่มเติมด้วยซึ่งสำนักงานชาติก็ได้ออกวิทยุหนังสือครับ ให้กับทุกหน่วย นะครับที่เกี่ยวข้องไปปฏิบัติแล้วนะครับส่วนในรายละเอียดที่นครบาลได้ปฏิบัติไป ผมจะมอบให้ท่านพลตำรวจตรีนพสินนะครับแล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการนะครับแล้วก็ท่านผู้การสืบเนี่ยเป็นผู้ให้รายละเอียดนะครับส่วนตัวผมต้องขออนุญาตที่จะไปประชุมที่สำนักงานชาตินะครับก็ประเด็นเนี้ยเตรียมที่จะ บอกสื่ออยู่แล้วนะครับเพราะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ มีเรื่องยาเสพติดอีกไหมไม่มีนะ โอเคนะครับครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ